สวัสดีครับนะครับมื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอีสานนะครับพาพี่น้องมาเอาบุญนะครับ บุญข้าวสากนะครับ ประเพณีบุญข้าวสาก นี่คือเป็นบุญข้าวสากของ ไทยอีสานนะครับ ภาคอีสานจะจัดขึ้น ทุกปี พร้อมกันนะครับ ในวันเวลานะครับ ในวัน ขึ้น 15ค่ำเดือน10ของทุกปีนะครับ จะเป็นบุญข้าวสาก หรือว่าข้าวกายศาสตร์นะครับผม แต่ละภาคก็จะเรียกแตกต่างกันไปนะครับ นี่คือ ห่อข้าวน้อยห่อข้าวใหญ่นะครับ ก็ เพิ่นก็จะเฮ็ดมานะครับมาเฮ็ดมาเพื่อว่าจะ ไป ให้ผู้ที่ล่วงลับ นะครับ อีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็เอามาถวายพระนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพิ่นก็มาถวายพระนะครับ ส่วนห่อข้าวน้อย เพิ่นจะเอิ้นห่อข้าวน้อยเนาะ เพิ่นก็จะเอาไป หา ผู้ล่วงลับนะครับ เป็น บรรพบุรุษนะครับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เพิ่นก็จะไปหาพระข้าวตัวนี้นะครับ ให้ได้อยู่ได้กินนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไป เบิ่งนะครับ ไปเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเพิ่นจะหากันจั่งใดนะครับ เพิ่นจะเอาไปทำบุญหรือว่าไป เขาเอิ้นว่าไป แจกทานบ่ หาผู้ที่ล่วงลับนะครับ ซึ่งเป็น บรรพบุรุษหรือว่าเป็น ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จับฉลากนะครับ จับฉลาก นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ติดตามช่อง Nuna พาเบิ่งอีสานนะครับ
ที่จริงมันกะตะก้อนมันกะ ถ้ามาขอพญาศาสตร์คนสลากพัดเพิ่นต้องจับสลากซื้อพระนะครับ ถือพระองค์ใดก็ เอามาถวายองค์นั้นก็ใส่ผ้าใส่ผ้า
ครับบัดนี้ก็ได้เวลาจะไปยายข้าวสาก
กันนั่งยากค่ะ กันนั่งยากก็ผมโตไป ก้มลงก้มลงนะครับ นั่นสินั่งยาก
ตอนนี้กำลัง ถวายท่านนะครับ
รักษาดีๆเด้อหลวงพ่อหลวงพี่ก็ได้ให้โยมถือไว้เด้อ
นี่เนี่ย นี่แน่นี่แน่
มาหลายกันยังว่าท่านเคยโยม โอ้ยว่าไงมาทำบุญดีครับเถอะ
จะไข่ข่อยอ้วนเด้อ
พ่อคุณแม่เอ้ยไทยให้เด้อคุณหนูกันน่ะเจ้าเสียออกเพศบ่อยให้ไทยให้ภาพที่มันสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเมืองของเฮา ยังว่าท่านเหลืออยู่ อย่าเป่าเด้อบอกกันเด้ออย่าเป่าไป กินข้าวสากเด้อ เพิ่นก็สิได้ตีกลองตีกลองอยู่เด้
ตาลไม่ต้องเฮือดดอกตาล
พี่น้อง
ตาลไม่ต้องเฮือดดอกตาล
ย้ายข้าวสากแล้วก็ยังสิขึ้นมาใหม่มาฟังเทศน์อยู่เด้
เอาละครับ ไปแถวเบ้าจ้อยครับเบ้าจ้อยไอ้กล้องครับไอ้กล้องนี่นะครับเบ้าจ้อยกับมานะครับ
มานี่ไป นี่มันฮอดตามมันหนู
เนี่ย เฮ้ย
ย่านบ่ได้เข้ากล้อง โอ้ย ใครได้เข้ากล้องที่ตัวนี้แม่
เฮ้ยหักเนาะ
เอา
ไปดอนบ่
เอาไปย้ายเลยครับ
โอเคโอเคไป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 เหมือนกัน
เพิ่นสิอุปโลกอยู่เด้
เอาละครับบัดนี้ข้าวสาก
ถ้าพาไปย้ายข้าวสากเด้อ
ข้าวสากอันนี้จะเอาไปดอนนั่นเนาะ อันนี้จะเอาไปดอนครับ ข้าวสากนะครับ
เพิ่นสิอุปโลกข้าวสากอยู่
เอาไปเขาจะนำไปเบิ้งว่าเพิ่นไปเฮ็ดจังไดอีก
ผมก็บอกได้กี่เมื่อกี้แหละบ่ฟังเนาะ
โอ้โห นะครับ ไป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  ไปเบิ้งน้ำกัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวจะพาไปย้ายเด้อ
อันนี้เขาไปถวายย่าพ่อปู่ก่อนแม่นบ่นี่
นี่เรากันเนาะ
ตัวนี้ โอ้อันนี้ไปถวายย่าพ่อปู่นะครับ เดี๋ยวไปน้ำกันครับผม นี่ครับ มื้อนี้พระจำเพิ่นสิพาไปเอาข้าวสากไปถวายย่าพ่อปู่นะครับ ได้หาบหนึ่งนะครับหาบหนึ่ง หาบหนึ่งกับสองตานี่แหละครับพี่น้องไปน้ำกันนะครับ ว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดจังไดนะครับผม ติดเคียงแล้วครับ เชิญครับเชิญพี่น้อง จอดนะครับ มื้อนี้เป็นบุญข้าวสากนะครับ บุญข้าวสาก หรือบุญกยาศาสตร์แม่นบ่ เจ้าเอิ้น นี่คือศาลปู่ตานะครับ รักสมรักษา หมู่บ้านนะครับ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ มีอันใดก็มาบอกมากล่าวเพิ่นนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อบุญข้าวสากนะครับ เลยได้เอาข้าวสากนี่มาถวาย นะครับมาถวายย่าพ่อปู่นะครับ จักดอก
เก้าดอกครับ
นะครับธูปเก้าดอกนะครับ จุดติดบ่น้อล่มแท้เนาะ ตอนนั้นคือบ่ล่ม
มันก็ดี
บัดเตรียมตัวสิจุดธูปแล้วล่มมา
อันนี้ผูดซะเนาะผูดซะ คู่ครับดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่เป็นขันหา
หาคู่ ดอกไม้หาคู่ โอ้
ของชาวอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
เทียนหาดอกไม้หาธูปเก้า
ทูบเก่า
นะครับ จุดธูป จุดเทียนนะครับจุดธูปจุดเทียน
โอ้คือ เขาห้างมาหอดแล้วบ้านเมือง อยู่เย็นเป็นสุขฟ้าบ่ไม่ตกซะบัดนี้ เกี่ยวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุขลูกบ้านลูกซอง ให้บ้านให้ซองเฮา อยู่ดีมีแห้งใจความเจ็บใจได้ความไข้ใจมี ให้ผู้อาศัยผู้หูแก้วตาทิพย์นี่ละ นำรักสมรักษาลูกหลานบ้านเฮา ทั้งบ้านทั้งเมืองเฮานี่ละ อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขทุกคน
หลังจาก
แล้วเราเด้อบ่หลายคือเฮาเลี้ยงมื้อนั่นเด้อ แล้วซ้ำนี่แล้วก็สิไปเทไว้ก็สิมาดับเทียน เอาตะถูกไว้
โอเคนะครับ
โอเคแล้ว
เสร็จพิธีแล้วนะครับก็จะเป็น ปุ๋ยหรือว่าเป็นอาหารสัตว์ อีกต่อไปนะครับผม เป็นอาหารของนกปูปีกใบนะครับ
ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลผู้อยู่ไทยอยู่ลาวก็นั่งเราสาเอาเบิด เพิ่นได้อยู่ดีมีแห้ง น้ำมาสั่งมาแจง จบพิธี
ครับวันนี้เราจะเข้าไป ภายในวัด
ของเก่าพุ่นละ
ต่อนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่ติดตาม ช่อง Nuna พาเบิ่งอีสานนะครับผม พามาเบิ่งพิธีกรรม เกี่ยวกับ ประเพณีบุญข้าวสากหรือว่าบุญกระยาศาสตร์นะครับผมโอเคนะครับบัดนี้ก็จะเข้าไปในวัดนะครับไปเบิ่งพิธีกรรมภายในวัดต่อนะครับ Nuna พาเบิ่งอีสานไปเลยนะครับ ขึ้นรถพ่วงนะครับมาครับพี่น้อง เพิ่นก็จะย้ายกันจังซี่นะครับย้ายข้าวสาก อันนี้หาให้ ผู้ย่าตายายกินนะครับอันนี้ที่ หาให้ผู้ย่าตายายนะครับ
ระวังหน้ารอแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ
แล้วกินไปน่ะแล้วกินได้เราน่ะที่หันแล้วไปจะไปแย่งแล้วกินน่ะนะว่าแย่งไปเบิ่งเราแน่
ไหน
หาเราเมา
บ่ คนนะ คักอยู่ดอก <laughs> นี่ครับ
เราแย่งกันวะก็ภาษา
โอ้ นะครับโอ้โห
จะไปใกล้ใกล้
ว้าว
น้ำมาด้วย
ทั้งหมด กลับหลังหัน
ให้เราเห็นไปทั้งนี้บ่เห็นไปทั้งคุณกันเห็นไปทั้งคุณจังจะเป็นตมจะเต็มเด้อ
โอ้นะครับ เป็นความเสียนะครับเป็นความเสียนะครับ นี่
ตีข้อมือวะ
ครับเขากับน้ำ ผลหมากรากไม้นะครับ แล้วก็
อันนี้เป็น
ปัจจัย
เป็นกับน้ำด้วย
ใส่หลักไหม
น้ำมันก็ใส่
มีคนแซวครับมีคนแซวนี่ครับ กวนครับกวน
นะอย่าไปใกล้หลายอันนี้
นะครับ นะฮะ ไปเบิ้งอีก กลุ่มหนึ่งครับไปเรื่อยๆครับเพิ่นจะย้ายน้ำไปถาดน้ำนี่จังซี่ครับพี่น้องนะครับ เริ่ม นะครับ
ระวังพระถูกทางหำมาเด้อ
<laughs> โอ้ยนะครับโอ้ยอันนี้คือหิวยาแห้งแล้วนี่
คงสิล้นทับหัวเด้อ
ยา เอ้ยยาเบิดแล้วแม่นี่แม่ นะครับ เบิ่งทางนี้ครับเบิ่งทางนี้ครับ อุดมสมบูรณ์บ่เนาะทางนี้ ทางนี้อุดมสมบูรณ์บ่เนี่ย โอ้นะครับ เอา ปลาดุกเครื่องนึงมันไปสาย เตี้ย โอ้ กินไปแล้วนะครับ
ยายโอ้อันยายสุกยายอยู่จัด เอาผ้ากลางติ
ปาดทั้งหมดกลับหลังหัน
มันหันไม่ได้
<laughs> โอ้ยนะครับพี่น้องนะครับเป็นความเสื่อนะครับทุกมือนี่นะครับ ไปตามยุคตามสมัยกันนะครับ นี่ทั้ง โอ้ย เนาะ เกี่ยวแหวนเงินทองนี่แหละครับเป็นว่า
มันจะว่า
ขอทางนี้เด้อครับโทษได้หลาย
นั่งอยู่ไหมนะ เจ้าว่าเห็นนะ เวทเอ้า เอาไว้เอาไว้นะ เวทฮะมึงมาถ่ายของนี่นะ
นี่เด้ผมแดงๆนี่เด้คือบักกะตามาเนี่ย
มาแล้วนี่ค่ะนี่กูเก็บไปสันเด้
เออ
มาถ่ายของนี่เวทมาถ่ายทางนี้เลยโอ้ยนอกกล้องมาได้แต่นั่งก็เด้อ เลื่อนเบิด
ไปต่อไปต่อครับป้าทางนี้ไอ้ ให้ฮอดไอ้โทรศัพท์พุ่นที
ว่าสมัยใหม่
ไอโฟนบ่ไอโฟนบ่
ไม่ อาแล้วโทรมาบอกเรียกงวดติมา
นะครับ มีฮอดเครื่องสื่อสารนะครับส่งไปให้
ทันสมัยครับ
ทันสมัยไปตามยุคตามสมัยครับทุกมื้อนี่ โอ้แกงเห็ดนะครับซุปเห็ด พี่น้องเห็ดซุปเห็ดบ่
เห็นคือเดมาทางนี้
ปิ้งกบตีดาก
ตีดาก ดักตี
โอตากดักตี
เออ
แหมอันนี้เป็นตึบเป็นตึบอยู่ โอ้ยปิ้งนกคุมบ่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ปิ้งนกคุม เฮ้ย มีหอดปิ้งนกคุมบ่เนี่ยพี่น้อง แม่ นี่ทางนี้ท้องกองเอเลียอยู่พี่น้องเอ้ยไปหมั่นผู้ใดน้อยยืมไปหมั่นนั่นเนี่ย เนี่ยเพิ่นก็จะย้ายกันไปน้ำไอ้อหย่างก่อนที่ไว้อัฐิหรือว่าไว้กระดูกนะครับของพ่อแม่นะครับผม นี่ครับ ความเสียนะครับ ไปเบิ่งอีกกลุ่มเรื่อยๆ อันนี้ย่ายนี่เขาปล่อยมาจักชั่วโมงนี่ นะ
คนเรียนไทยอยู่
เรียนทายุบ่
จ้า
ได้หยังไปแน่ล่ะ
ก็สิว่าสิเอาเบิดล่ะท้องเลี้ยงมุนท้องสองหอยคือเดี๋ยวไปเบิดล่ะ เออ
แล้วบัดนี้
เออกระตาเก่ามาอยู่
สองเศร้าอยู่ไสล่ะบัดสองเศร้าน่ะ
โอ้ยมานี่ล่ะว่ามีแต่เบียร์
อู้ ฟดขึ้นพี่น้อง
เออ
เบียร์ฟดขึ้นแล้ว
เออมันดูดแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ย นะครับ ปาด
มันก็บอกมาให้ว่าเตี้ย
คือจะ นะครับ ไปเบิ่งอีก
ไปบ้างขอท้ายหัน
กลุ่มหนึ่ง
เราไปแล้วไม่ใช่ผงแดงเราไปแล้วแล้วใด
นะครับ ไปแล้วก็จะมานั่งถ้ารับเศษนะครับถ้ารับเศษจังซี่อีกนะครับ
รอเก็บค่ะ
รอเจ็บบ่
รอรับ
ย้อน
ย้อนนี่ก็สิมาเงินแขวนนะ
ย้อน
มื้อนี้มีความรู้สึกจังไดครับ
ค่ะ
ทำบุญมื้อนี้
ทำบุญมื้อนี้ก็รู้สึก อิ่มบุญอิ่มใจค่ะ ที่ได้มาทำบุญหาบรรพบุรุษที่เพิ่นล่วงลับไปเนาะค่ะ มันเป็นประเพณีที่เฮาต้องสืบทอดกันมา
โอเค
ของอีสานเฮาค่ะก็ให้ทุกคนรักษาไว้นะคะ
ครับผม
ประเพณียายข้าวสากของอีสานบ้านเฮาค่ะ
ประเพณี โอเคครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะ
ช่องอะไรนะคะ
Nuna พาเบิ่งอีสาน
ช่อง Nuna พาเพื่อนอีสานค่ะโปรดติดตาม
Nuna พาอีสาน
ยังก็ว่าไหมหรือว่าไหม
นะคะ
Nuna พาเพื่อนอีสาน
Nuna พาเพื่อนอีสาน
โอ้พาเบิง
โอ้ Nuna
โอ้ยตายแล้ว
ขอโทษนะคะช่องไออีฉันเอง Nuna พาเบิ่งอีสานค่ะผิดตกขออภัยหลายๆค่ะ
นั่นนะครับ
กดเข้ามาติดตามเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณหลายๆครับผมนะครับไปเบิง อีกกลุ่มหนึ่งไอ้เพิ่นคือยังยุ่งยางยุ่งยางแล้ว
เอาพวกมันเพิ่นเก็บละติคะ
ไปเก็บเอาเด้อทองผู้ใดกูจะไปเก็บเอาเด้อบัด
เดี๋ยว
ถามผู้ใดจะเปลี่ยนไปจะเอาไป
ครบบ่ได้
บัดนี้ก็เริ่มเจ็บนะครับเริ่มเจ็บ
เริ่มเก็บนะคะอันนี้เขาพกเขาห่อนะคะ
เจ็บแล้ว
เพื่อการบูรณะลูกหลานในอนาคตข้างหน้านะคะ
โอ้นะ
เฮายายไปก็ถือเขตว่าเฮาจะได้ขึ้นมาหลายกว่าเก่าค่ะ
ครับนั่นแหละนะครับเป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อของคนอีสานบ้านเฮานะครับทุกมื้อนี้ก็ไปตามยุคตามสมัยกันนะครับ บัดนี้ไอ้จังซี่เนี่ยเฮาต้องไปยายใส่ไห้ใส่หน้า
ค่ะเฮาก็สิเอาไปให้หัวให้ฝ่ายหน้าเฮา ให้เขาเฮางามอุดมสมบูรณ์
ยายไปน้ำมูนั่นล่ะ
ลูกท่านเอาได้จักอันเอาแหน่ได้เด้อ
เอามาแหน่ทาง
อ๋อตุ่มงัวก่อนนั่นแม่เพิ่นก่อนใหญ่แท้
เออก่อนนี้อยู่นะ ยิ้มบักคักได้ล่ะ
นะครับเพิ่นก็สิเจ็บ ไปยายน้ำไห้น้ำหน้านะครับ หรือว่าน้ำต้นไม้ต้นไรนะครับที่ปลูกนะครับเพื่อให้ งามนะครับ
ที่แล้วเขายังอีก3 อันพุ่นเด้กูมา
เอา ของหนูจิ๋วแล้วล่ะทีนี้เจ็บแล้วบ่
เก็บแล้ว
นั่นนะครับ
เดี๋ยวไปกินต่อไป
นั่น หนูจิ๋วเอาไปกินต่อนะครับพี่น้อง
เอาไป
<laughs> เอาไปยายน้ำไห้น้ำหน้านะครับ หลังจากเสร็จพิธีอย่างเงี้ย เขาหน้างามนะครับ
ก็บ่ขึ้นไปก็ได้ดอกเนาะ
เอาไปหยาดน้ำเดือนเอาท่านหยาดน้ำหยาดไปแล้ว
ใส่อาหารทางนี่
เมียนแล้วค่ะ
โอ้ยเมียนแล้ว
เมียนเรียบร้อยแล้ว
พูดล่ะแพงหอดแก้วว่าสิมากินอยู่ <laughs> บาย นี่ครับหลังจากเสร็จพิธีนะครับ ชาวบ้านก็จะนำข้าวสากนะครับที่ทำพิธีแล้วนะครับ กลับไปบ้านนะครับแล้วก็ไปย้ายน้ำไห้น้ำหน้านะครับน้ำหัวน้ำสวนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จพิธีนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับการติดตามช่อง Nuna พาเบิ่งอีสานนะครับผม ได้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แน่กันแล้วกันนะครับผม ใส่กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ Nuna พาเบิ่งอีสานนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
Nuna สิพาไปเบิ่งอีสานมาเด้อให้ฟ้าวไปเบิ่งนำกันอีสานเฮานี่อิหยังแน่ น้ำฮีด12น้ำของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาทำสิพาไปเบิ่งไปส่องไปจอบไปจวดไปจ้าอีสานเฮานี่มันคักขนาดบ่อึดบ่อยากบ่คือแต่เก่า ไปพุ่นกินปลาขึ้นมาจังพี่ก็ได้กินข้าวกันได้ยินเสียงแค้นเฮาไอ้หมอลำยาวกับมวนทั้งคืน สิพาไปเบิ่ง อีสานสิอวดอีสาน ให้เบิ่ง